ปีนี้จุดกระตุ้นทรัพย์มีอยู่สองจุดคือ
ครับอาจารย์ อาจารย์ครับ ธุรกิจเขานิ่ง ๆ อย่างเงี้ย เขาแบบว่าไม่ไปไหนสักที
อ่ะ
อยากจะขยายแล้ว
อ่ะ ปีนี้จุดกระตุ้นทรัพย์มีอยู่สองจุดคือตากับปากนั่นหมายความว่าปีนี้อย่าทำตาอย่าไปกรีดตาอย่าไปทำอะไรเกี่ยวกับตาแล้วตาเนี่ยจะต้องสว่างสดใสใต้ตาคล้ำดำไม่ได้อย่าบล็อกตาดำเอาแบบ highlight shimmer มาใส่สาดเข้ามาให้มันสว่างปากต้องเป็นสีชมพูสีสันสดใส
ครับอาจารย์ ครับ ครับอาจารย์ อืม Okay. อืม ครับอาจารย์
อย่าให้มันคล้ำให้มันดำ
อืม
ทีเนี้ยอันเนี้ยคือสำหรับปีนี้และสำหรับปีเกิดของเธอล่ะถ้าเธอเป็นประเภทมะแม่หน้าจะต้องใสถ้าเธอเกิดประเภทจอมะโลงฉลูสิ่งที่เธอจะต้องเน้นเลยคือตรงจมูก
งี้แบบใครปรึกษาอาจารย์ส่วนตัวก่อนได้ไหมครับผม?
ปรึกษาก็ได้ก็เนี่ยแหละอาจารย์ถึงบอกว่าอาจารย์ดูโหงวเฮ้งของอาจารย์อ่ะมันจะค่อนข้างดีลึกกว่าแบบคนอื่นเขาเพราะว่า
ครับ อืม
เราดูด้วยว่าตำแหน่งไหนเป็นตำแหน่งโชคลาภ
เอาไปคู่กับอะไรถึงจะดี
สำหรับปีเกิดใช่โชคลาภปีเกิดโชคลาภตำแหน่งทรัพย์สินของปีเกิดเขาบางทีดูให้ยันฮวงจุ้ยที่บ้านอ่ะคิดดูดิ
ครับ อืม